ที่อำเภอราษีไศลเขามีกิจกรรม
หนึ่งเดียวนะคะของจังหวัดศรีสะเกษปกติแล้วบั้งไฟเขาจะจุดที่ท้ายนะคะ
อลังการมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อมุ่งฝูงนะคะแต่เขาบอกว่าบั้งไฟโบราณเนี่ยจุดจากที่หัว
เขาสร้างสะพาน ข้ามจาก ฝั่งอำเภอนะครับที่ว่าการ
รอดูว่าจะเป็นยังไง
ว่ามันจะขึ้นอย่างไร
อำเภอ อาคารหลังนี้แล้วก็
รอดูว่าเป็นยังไงนะคะเกดก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
จะเป็นบันไดทอดลงมาแล้วเป็น
เนาะ
เคยเห็นแต่บั้งไฟใต้น้ำ
สะพานข้ามมาฝั่งนี้ครับ
เมื่อประมาณ
โดยที่สะพานนี้แยกจากสะพานด้านบน
2-3 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็บั้งไฟหมูตอนพิธีเปิด
ซึ่ง สะพานด้านบนรถจะวิ่ง แต่เขา
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมนะคะ
ทำการแสดงก็คือสร้างสะพาน
เป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9รูปด้วยกันที่หอประชุมอำเภอราศีสไล
ด้านล่างเพื่อที่จะ ให้นางรำรำตอนเปิดงานท่านผู้ชมดูสิสวยงามมากทีเดียว
มีพิธีบวงสรวง
ใช้ถังนะครับแล้วก็
ค่ะ วันนี้จะมีพิธีบวงสรวงบั้งไฟนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพิธีเปิดนะคะเมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วก็เป็นการแสดงรำจากกลุ่มสตรี
เป็นลูกทุ่น เรียงรายกัน แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมีสะพานข้ามออกมาแล้วก็รองน้ำหนักได้ดีทีเดียว
ของอำเภอราศีสไลนั่นเองค่ะ
แล้วก็ ข้าม
เรียกว่ามีการฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยนะคะ
ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายทีเดียว
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ซึ่งน้ำก็ไม่ได้ไหลนะท่านผู้ชม
กว่า 500 ชีวิต
สวยงามทีเดียว
500 ชีวิตค่ะ
ทุกตำบลนะคะมันตีมาจากทุกตำบลเลยนะคะวันนี้นะคะ
น้ำมูลนี่ก็คือเป็นสนามที่แข่งเรือด้วยในช่วงฤดูการแข่งขันเรือประเพณี
ผลิตภัณฑ์ที่ใส่มานะคะเป็นผ้าไหมที่
ก็จะ
การ
ใช้งานเกี่ยวกับ
ในแต่ละบ้านในแต่ละตำบลนะคะ
การแข่งขันเรือประเพณีด้วยนะครับ
สินค้าโอท็อปเลยนะคะของราศีสไลค่ะ
40-50 ฝีพาย ตามที่กรรมการเจ้าหน้าที่เขา
แล้วก็แม้วันนี้จะไม่มีแดดแต่อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็โดยเฉพาะนางรำที่แต่งชุดพร็อพเนี่ยจัดเต็มมา
กำหนดการมานะครับอันนี้คือ เดี๋ยวจะเปิดงานช่วง 10 โมงครึ่ง จะได้ชมบรรยากาศการฟ้อนรำของขบวนนางรำ
หากท่านใดจะเป็นลมหากท่านใดไม่ไหวนะคะให้บอกนะคะ
หลากหลายร้อยชีวิตนะครับซึ่ง
วันนี้เรามีจุดปฐมพยาบาลจากทางด้านโรงพยาบาลราศีสไลนะคะทั้งสองจุด
จะเรียงรายทอด บนฝั่งแล้วลงมา ด้านล่างในสะพานแล้วก็จะมาฝั่งนี้ก็จะเป็น
ที่หนึ่งจะอยู่ที่กองอำนวยการนะคะ ที่สอง
นางรำ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
ท่านใดยังไม่กินข้าวมาดีไหมคะนางรำ
บริเวณจุด บั้งไฟนะครับ
ทานมาแล้วนะคะ
บรรยากาศค่อนข้างจะดีทีเดียวคึกคักมาก
ทราบมาว่าแต่งตัวกันตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ
บรรยากาศครึ้มๆฝนก็ไม่ตกแล้วก็
บริเวณที่อยู่บนแพเนี่ย
ทำให้การจุดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในการแดดร้อน
ค่อนข้างโคลงเคลงหน่อยนะคะฟังค่อนข้างเมาได้เนาะท่านใดไม่ไหวก็ขอให้บอกเรา
ด้านนี้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขายเรียงรายเต็มพิกัดเต็มพื้นที่เลย
ค่ะสำหรับ
พ่อค้าแม่ขายก็จะ
เราจะเริ่มหลังจากพิธีเปิดก็จะมีการจุดบั้งไฟ
ตั้งร้านรวงเต็มไปหมดเลยครับ
นะคะ
ส่วนนี้ก็เป็นนางรำรอ
ทั้งหมดไม่หมดค่ะ
เวลาพร้อมตอนที่เปิดงานก็จะ
ไม่ท่วมก็พอนะคะ
มาฟ้อนอีกทีหนึ่งตอนช่วงพิธีเปิดนะท่านผู้ชม
ถ้าท่วมหมดคือสัมผัสไม่ได้แต่ว่าหน้าก็คงจะหนาวนิดนึงนะคะเพราะเป็นไก่แล้ว
แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน ก็จะใส่ผ้าประจำเผ่าถิ่นนั่นเอง
สำหรับอำเภอราศีสไลของเรานะคะ
สวยงามทีเดียว
ดูคำขวัญนะคะ
นี่คือบรรยากาศด้านล่างท่านผู้ชม
แม่น้ำมูลคู่บ้าน ดินบ้านว่านคู่เมือง ดงภูดินลือเรื่องแหล่งข้าวหอมมะลิใช้ดี
สวยงามจัดงานได้อลังการมากเลย
เขื่อนราศีสุดสวย
อำเภอราษีไศล
พร้อมด้วยประเพณีแข่งเรือยาวค่ะ
142 ปีสืบสานประเพณีงานบุญบั้งไฟไทยราศี 1 มิถุนายนนะครับ
เรือใช่ไหมคะ ตอนนี้
2567
ผู้ชมรู้สึกว่าแต่คลื่นนี้เป็นคลื่นเล็กๆนะคะยังไม่เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับนางรำทางด้านขวาที่อบอ้าวด้วยนะคะ
วันนี้รอเวลาเปิดท่านผู้ชมเปิดประมาณ
ท้องฟ้าท้องฝนนะคะแต่ว่าไม่มีลมนะคะเพราะฉะนั้น
10 โมง 10 โมง 30 นะ 10 นาฬิกา
มีความจำเป็นที่ต้องการที่จะ
30 นาที ต่อจากนั้นก็จะมีการจุดบั้งไฟตามคิว
พกพา ด้าน การดูแลทางด้านสาธารณสุขนะคะจะเป็นลมนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะจะอยู่ตรง
มีบั้งไฟ โบราณจุดด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ชมบรรยากาศในช่วงถัดไปนะครับ
บริเวณอาคารประพิธีนะคะด้านซ้ายมือ มีทางคณะเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลราศีสไลนะคะมาให้
โอเค
จะอยู่ขวามือนะคะเป็นเต็นท์สลาม